มาซอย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 เออตายแตกหนึ่งหมาหมารอดรอดอ้าว skill ตัวอมตะตีไม่ได้ตี creep มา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 ไหม ก็ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nutty Share Everything นะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม อาร์ โอ วี นะฮะ Arena of Valor กับตัวละคร Valheim หรือ Van Helsing นะฮะ ตัวละครตัวแรกที่ทุกคนจะต้องมีและได้รับฟรีกันทุกๆคนนะ โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละคร carry นะฮะ ควรจะไปเล่นในตำแหน่ง carry แต่ว่าผมเนี่ยไม่เล่นในตำแหน่ง jungle เออเป็นไงล่ะ ดูมีคนมาช่วยฟาร์มด้วยนะฮะ คือตัวละครตัวนี้มันปรับใหม่ทั้งปรับให้โหดขึ้นอ่อนลงแล้วก็ เป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีแต่ก็ อืม อาจจะต้องใช้จังหวะในการเล่นเทคนิคในการเล่นหน่อย คือ skill ติดตัวเนี่ยรู้สึกว่า ถ้าเกิดตีไปแล้วมันจะเขาเรียกอะไรนะเอ่อ ลด cooldown skill หนึ่ง skill สอง แล้วก็ถ้าตีไปเรื่อยเนี่ยมี stack ข้างล่างใช่ไหมสี่อันเนี่ยมันจะตีแล้ว เรียกให้กงจักรออกมาแบบรัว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 
เลือดสู้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
เอาไปกิน
An ally has been defeated.
Slayer has been defeated.
มาฮะข้างล่างเหมือนจะมีประเด็นแอนเลนว่าไง นี่ตีไปกับชาลอตเราไม่เกี่ยวโอ้ขี่เขาขี่ผิดคนนะเขาเหมือนจะขี่ผมแต่ผมตีฟรีผมตีฟรีเรียบร้อยแตก
You have defeated an enemy.
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าว
แล้วก็ตีมังกรไปเรื่อยฮะตีไปเรื่อยดึงเข้าพุ่มตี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 ไม่ยากตอนนี้ตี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 ขอร้องโอ้เกือบ ว่าไงมีใครโอ้โดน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  skill มีใครหลงไหมคือถ้ามีหลงนี้เราได้ข้างบนเหมือนจะมีปัญหา มีประเด็นไหมอ่าแล้วขี่หัวแล้วอาญาขี่หัว ไม่รู้เอาไหมเอาไหมเอาไม่รู้เอาเอาแล้วอะไม่รู้มันใส่ผมแล้วอะตี ulti ตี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 อาญาอาญาตีแตกฮะ double kill ไป ว่าไงฮะฟอเรนติโนยืนทำไรฟอเรนฟอเรนยืนมันมันเห็นมันเห็นฟอเรนเออ ช็อตเมื่อกี้ฟอเรนเขานึกว่าผมไม่เห็นนะคือเดี๋ยวนี้เวลาถ้าเกิดตัว carry ตีไปแล้วเหมือนมันจะเห็นเห็นประมาณสองสามวินะ ถ้าเกิดต่อให้อยู่ในพุ่มก็ตามนะไปฮะขโมย buff แดงต่อข้างบนเหมือนจะมีประเด็นอีกแล้วประเด็นเยอะเหลือเกินไม่รู้จะเอาหรือเปล่าเหมือนจะเอาเอาไหมอะเออจึ๊เต็มหัวเลย stun
Destroyed.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะไม่เป็นไรเล่นได้ฮะ มาแล้วโอ้ยเทลถือว่าโอเคนะเช็คเช็คนู่นเช็คนี่ แต่ว่านี่ไงการียิงไปแล้วอยู่ไหนเอาไหมเอาไหมตีป้อมก่อนตีป้อมเกมชนะที่ป้อมครับ
Destroyed a tower. An ally has
อ่าแล้วฟอเรนตีป้อม ตีป้อมโอ้อย่างนี้หวานที่อันนี้หลงหลงเหลือเกินโอ้ ต่อด้วย Dark Slayer ฮะตีไปตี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 ก็คือถ้าขี้เกียจเลยก็คือกดกดปุ่มตีคนอย่างเดียวจบ โอ้โอได้ปะฟ้าเลยอายาว่าไงจ๊ะ เหมือนจะเอาเอาว่าเอาโอ้เขาเขามีหวาน นี่ทุกคนเราต้องซุ่มโป่งต้องมีความอดทนเพื่อนเปิดแล้วใส่แล้ว ยังไงยังไงโอ้เมดเขาอ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไหม แก๊กเอาไหม กาลี อยู่ไหน ไม่เอาฮะ ไปฮะ Abyssal Dragon ต้องได้เยี่ยม เกือบกดพันิดพลาดนะ แต่ต้องยอมรับว่าตัวละครแวนเป็นตัวละครที่ตีค่อนข้างจะเร็วและรัวแล้วคือ skill passive นี่คือแบบค่อนข้างจะโกงนะตีแล้วติด stun กระจาย damage เพิ่ม mana อย่างเงี้ย คือถ้าเกิดยิงออกมาเป็นสายน้ำเหมือนฉี่คือจบเลยบอกเลยถ้ายิงได้ยังไงคือจบแน่นอน มาที่อายะเออมาเออสิงสิงฟอเรนทำไมเออนี่นี่ไงนี่ passive อมตะใช่ไหม รอเลยรอเลยตีกินชิว อ่ะแล้วตรงกลางว่าไงบอนนี่บอนนี่จ๋าบอนนี่จังบอนนี่จังนี่จากวันพีชเรียบร้อย triple kill ไปดีหนุ่มน้อย
Dragon and Slayer have evolved.
Double kill.
ได้เวลาล่าเหยื่อตัวใหญ่
อ่า Dark Slayer มานะ เอออเลสนี่ไงโอ้เออจากจากดอกเดียวจึ๊กกึก มาเลยฮะ Dark Slayer โผล่กลาง ตีป้อมได้ได้ทีเดียวเขาบอกแล้วกันคีโอ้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 จะแตกจะแตกโอ้เกือบ
An ally has been defeated.
ก็คือเป็นตัวละครที่ดูดเลือดไวมากนะ แบบเดินตีคลิปไม่ต้องกลับบ้านอ่ะ คือตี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 แล้วดูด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 จบ
Kill.
ดีมาก
จงนำหน้าศัตรูหนึ่ง
Holy Dragon has been defeated.
Triple kill. Quad kill. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
มาฮะ ความห้ามมันมาใจมันได้ ก็มาดีครับ เออบอนนี่ เออบอนนี่ มาดิ เออ ฟอเรนมาลำเอ้ยลำ เออ ตี ตี เออ ตาย ก็มาดิ เออ ให้หมด นี่ไง ตายแล้ว เออ double kill
ข้ามขีดจำกัด
เออ ตายอีกแล้ว ตายเก่ง
จงสู้อย่างชาญฉลาด
An ally has been
มาแล้วไปตรงไหนต้องมีประเด็น มา มาเหอะ ฟอเรน อาเลน ตีหมดอะ ผมตายก็ได้ ผมไม่เป็นไร ตี บอนนี่ บอนนี่จัง ถึง อึ๊บ โอเค สวยอีกนึง เรียบร้อย เหมือน เหมือนจะจบได้แล้ว หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เขายังไม่จบ โอ้ กดไม่ถึง คือถ้าเกิดว่ามีพันนิดแล้วก็ฟิกเกอร์ที่โกงมาก จึ๊ก นี่หนึ่งที ไม่เป็นไร ตีป้อมดู ก็คือตีป้อมแบบโกงมาก นี่ไง นี่ไง โอ้ โอ้ อายะ ว่าไง ฟอเรนได้หมดอะ เออ มาต้องตีป้อม ต้องรีบจบ ต้องรีบจบ เดี๋ยวฝั่งนู้นเกิด ไม่รู้ ตี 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 อ่ะ เขาสิง แอเลนสิง โดดเหรอ ซันเซ็ตเหรอ นี่ไง เข้ามา มา เออ double kill ยังไง ยังไง เออ อายะก่อนตาย triple kill สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็เหลือแต่ม้านะฮะ ทำไมเหรอ ลาไปก่อน <laughs> สวัสดีครับ
Uh. Yeah. Uh.